ตายเลยเย็ดแม่
เฮ้ยเอาเอเค ช่วยด้วย
เก็บไว้ที่อยู่เลย
เอเคแคนอะไรวะ
ใส่เฮฟวี่แล้วมึงสวยแล้ว
พวกกูอยู่คนเดียวกับไอ้เหี้ยบินครับ
มึงดิดไปก็ได้เข้าบ้านดิดไป
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง ไม่ดิดได้
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว
ให้หมดแคนเลย
มันเยอะว่ะมึงดิดไปเลยไอ้
พี่ก๊อฟ
แป๊บนึงที่ดูอยู่ มันยังเข้าไม่ได้เลยเนี่ยมัน
ดิดไม่ทันแล้วพี่ดิดไม่ทันแล้วดิดไม่ทันแล้ว
เอเคห้าตัวไอ้เหี้ย
ดันไปหามึงเง่าตัวเลย บอส
ไม่กลัวเว้ยพี่
ลงมาเลย safe zone อะ
มึงจะบอกมันจริงหรือเปล่า
บวกไปเถอะ
จะได้ของมา
บวกไปเลยพี่ที
เฮ้ยลง มันต้องมีสิทธิ์ได้เอเค
เออมึงเผื่อมึงคิดได้นะมึงลงไปล็อบบี้มึงนอนกันอยู่เลย
ล็อบบี้ AK 5ตัวคุณ
เฮ้ยลง AK วิ่งตาม map เลย
AK 5
AK รู้สึกว่าจะเกลือนเกินไปนะเดี๋ยว
มาวิ่งมาหาพี่
ลงไปช่วยบอส
ไปเอาเอเค
ไม่เอาพี่
แตกก่อนสีแตกM200แตกไอสัตว์แตกหมดบิ๊ก
อาร์มวิ่งมาดิ
ซี่
มาแล้วนี่ไงพี่อยู่ไหนอ่ะ
ได้M200เล่นเลย
อะไร
บิ๊กซิตี้เนี่ยพี่สับแตกหมด
ล็อบบี้ที่ AK 5ตัวคุณ2ตัว เหยียบหัวขึ้นยิงแม่งเลย
อย่าแตกนะไอ้บอส ยื้อไอ้บอสบอสจับบอสบอสจับ
แตกหมดไปดิเฮีย คนละรุ่นว่ะพวกมึง
พี่บอยพี่ด้วย
วิ่งมาอีกสองตัว
อะไร
บอสบนบ้านบนบ้านตัวนึง
ไม่มีก็อยู่กับมึงหมดแล้วนี่
เอาละผมไม่เอา
พี่ไม่มีพี่ก็มี พี่ใส่เซตนึงแล้วก็ที่พี่ยิงได้เซตนึง
ให้
แค่นั้นแหละ
ให้ของให้ของเอ้า
อะไร
กูโดนพี่โดนหลุมแล้วบอส
เติมอะไรเติมอะไร
แตกหนึ่งไป
ผมไม่แตก
โนนาย
เฮฟวี่หายไปแล้วอ่ะ
แตกหนึ่ง
ไอ้ดึงดาวมันอยู่ไหนวะ
ดาวตายแล้วนี่
แตกสองแตกสอง
อุ้ยเฮีย อะไรอ่ะไม่เกี่ยว นี่เรียกกันเอง เจ็ดรุ่น
เพื่อนโหดจังวะ
กลางมีกระเป๋าไหม
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ฮะ
กระเป๋า
ต้นไหนต้นไหน
ไม่มีด้วยป่ะ
บวกกูก็มากูก็เขากูก็เขากูแตก
โอ้ยเขาชัดกูแต่งตัวเยอะ
แม่งเล่นไฟฉายว่ะ
เช้าแล้ว
เวลาเขาเตียงเนี่ยสายว่ะ
ให้คุณว่าพี่จัก
สวัสดีครับ
อยู่สู้คนคนเดียวเลย
เซฟแตกสองเซฟแตกสองเหรอเซฟแตกสอง
เจ๋งๆแล้วลงต่อ
ยิงไปยิงไปยิงไป
เดี๋ยวลงไปช่วยเดี๋ยวลง
กูโดนเลยเดี๋ยวยิงตายแน่เลย ยิงแม่งให้แม่งให้แม่งให้แม่ง
แตกสามแตกสามเซฟ
บ้านแดงมี
ไอ้บีดันดีไอ้บีกูดันแล้ว
มีสองตัวนะ
เอออย่าไปกลัวดิ
มึงรีบกวน มึงอย่าเพิ่งชาร์จ
แตกแตกแตก
มาแล้ว
แตกแตกแตกสอง หลังมาเก็มาเยอะไอ้ปุ๊ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก แตกแตก Nakhon อยู่มาแตก
กูยิงไม่
มีตัวไอ้บิ๊ก
พอแรง
แตก
ไอ้บิ๊กนะ
ควยนะ
เฮ้ยโอ้โหกูยิงเพื่อนแตก
เดี๋ยวต้น
แตกแตกตะวันเขียวแตก
กลัว โอ้ความ
ตาบอลเขียวแตก
พี่กายแกกลับแล้ว
สวัสดีน้ำเงินแตก
เอางี้ไปรวมประสาทก่อน
แตกหนึ่งมาเป็น10เลย
โอเคไหมดันไปประสาทก่อนโอเค
แตกสองแตกสอง
แตกแตกสวยสวย
แตกร้อยแตกล้านแตกสี่แตกห้าแตกหก
แตกสามแตกสาม
ไม่ไหวก็ถอย
แค่เราคุยเหลือคนเดียวไอ้สัตว์บวกแม่งเลย
แม่งเลย
แตก พี่เซตหนึ่งนะ เก็บไปเลยครับ
แตกแตกแตก แตกหนึ่งแตก โอ้โหในโพสต์ แตกในโพสต์อะไร
ซื้อของมา
รู้แต่ผมเปลี่ยนชุดให้ด้วยต่อให้พี่เอิร์ธ
แรงวะ
ในไฟแรงกว่า
เดี๋ยวได้มาดีผมเปลี่ยนไปเฮฟวี่แล้วน่ะ
กูจะแตก
ใครมีบ้องจุ๊บ
พี่เอิร์ธอยู่ไหนวะอ๋อ ยืนให้ยิงด้วย
แรง
เหี้ยทนายอย่ายิง
แรง
เฮ้ยใครวะเนี่ยอะไรเก็บเสียงเอิร์ธ
เสรีจ๋า
ใครก็ได้
ไหนลองให้ยิงหัวที่แรงไหม
ยามอย่ายิงเลย
เท่าไหร่
เอายิงไอ้ปูยิงดูดิเจ็บไหม
เอ้ยอย่าเปลี่ยนสไลด์ไฟนะพี่เอิร์ธ
ไอ้บิ๊กยิงดิ
ปืนนี้แรงไหมขอลองหน่อยปืนนี้แรงไหม
ก็ประมาณหัวไหล่พ้นหัวไหล่นิดนึงนะ
แรงไหม
ยิงไป
แรงอยู่แรงอยู่เฮฟวี่ประมาณ10 นัดตาย
กูขอโค้ดคนนี้ไอ้
งอปั๊มยาเลือดไม่
บิ๊กเอาโค้ดหน่อยดิ
อัดคลิปได้พี่เอิร์ธ